จุ้งกะไม่เอาบางปนกรุบกรุบเฮียนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนนะคะ มาทำน้ำยาขนมจีนนะคะ เป็นน้ำยากะทิปูนาเรานะคะอันนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะตั้งหม้อนะคะ แล้วก็ใส่หางกะทิลงไปนะคะ แล้วก็รอให้มันเดือดนะคะ ตั้งให้มันเดือดแล้วก็ให้มันแตกมันไปเลยนะคะ เห็นสังเกตได้ว่ามันจะเริ่มแตกมันแล้วนะคะ ทุกคน ให้มันแตกมันจนให้มันเดือดเลยนะคะดีนะคะ ก็คือให้มันเดือดไปสักพักเลยนะคะ
มาใส่ใส่พริก
นี่มันเริ่มเดือดแล้วนะคะทุกคน
แกงลงไป หลังจากนั้นเราก็ใส่
อันนี้นะคะ พอเดือดแล้วนะคะ สักพักนะคะเราก็ใส่พริกแกงนะคะพริกแกงใหญ่นะคะ เพื่อเพิ่มสีสันนะคะ ให้มันดูน่ารับประทานมากขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่ไปพอประมาณนะคะ ไม่เยอะมากนะคะ อันนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอมันเดือดไปสักพักนะคะ เราก็จะเอากระเทียมหอมแดงนะคะ แล้วก็กระชายนะคะ ไปปั่นให้ละเอียดนะคะ แล้วก็เทลงไปตอนน้ำเดือดนะคะ นี่นะคะ เราก็เริ่มมาคนนะคะ ให้มันเข้ากันนะคะ นี่นะคะ สังเกตได้เลยนะคะ ว่าสีมันจะเริ่มน่ากินขึ้นมาทันทีนะคะ สีมันจะเริ่มสวยนะคะ เพราะว่าเราใส่พริกพริกใหญ่เข้าไปนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันไปนั่นเองนะคะ เราคนไปสักพักนะคะ สักพักนะคะ พอมันเดือดนะคะ สังเกตได้เลยว่ามันเดือดมากนะคะ เห็นไหมสีมันจะเริ่มแบบสวยขึ้นนะคะ ทุกคน ให้มันเดือดพอให้เครื่องมันสุกนะคะ ให้เครื่องที่เราใส่ลงไปพวกกระเทียมพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันสุกนะคะ เห็นไหมน่าทานไหมคะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็พอให้น้ำมันเดือดนะคะ เราก็จะใส่เนื้อปูนะคะ อันนี้เป็นปูนานะคะ ใส่แล้วเราก็จะใส่ปลาทูลงไปนิดนึงนะคะ ผสมกันนะคะ ปูนานี้นะคะ เราก็จะเอาไปตำนะคะตำให้ละเอียดนะคะ เอ่อพอตำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามากรองน้ำนะคะ กรองน้ำเสร็จเราก็จะได้เหมือนเมื่อกี้นะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะรอให้มันเดือดอีกรอบนะคะ นี่ค่ะ มันเริ่มเดือดแล้วนะคะ รอให้เนื้อปูมันสุกนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาปรุงรสนะคะ แล้วก็ใส่รสดีไปนิดนึงนะคะ ไม่ใช่สีไม่ใช่รสดีนะคะ ทุกคน มันเป็นผงชูรสนะคะ ใส่ผงชูรสลงไปเล็กน้อยนะคะ ตามชอบเลยนะคะ เราก็เลยใส่ไปนิดนึงนะคะ นี่ทุกคนเริ่มน่ากินแล้วนะคะ เดือดปุดๆๆเลย เดี๋ยวเราต้มให้เครื่องมันเข้ากันได้ดีนะคะ แล้วเราก็มาปรุงรสนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาไปนิดนึงนะคะ
โรยด้วยมะเขือพวง
นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นที่เราได้รสชาติที่เราพอใจแล้วนะคะ เราก็มาคั่วนะคะ เอ่อ มะเขือพวงนะคะ แล้วก็พริกนะคะ คั่วให้สุกนะคะ แล้วเราก็ใส่ปิดท้ายลงไปเลยค่ะ ถ้าใครชอบก็ใส่นะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ไม่ไม่เป็นไรนะคะ
นี่เราก็ใส่นะคะ
นี่นะคะ เสร็จแล้ว น่ากินไหมคะทุกคน ทำง่ายด้วยนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ เมนูง่ายๆแต่อร่อยมากเลยนะคะ
เราจะคั่วนะคะนี่
ลองไปทำกันดูนะคะ
เลอะดะจ้ะมันก็เลอะเลย อืม โอเคพอละ น่ากินไหม